มาเราก็มาดู performance ของแต่ละกองกันนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะว่า ใครทำ performance ได้ดีหรือไม่ได้ดียังไงบ้างนะคะในเรื่องของกองภาษี นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันก็สำหรับท่านใดที่เปิดบัญชีนะคะกับบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB นะคะตอนนี้เราก็ยังมีโปรโมชั่น UESG นะคะเปิดบัญชีเนี่ยได้กองทุนตัวนี้เข้าไปในพอร์ตเลยนะคะแล้วก็โปรโมชั่นนี้เนี่ยยังถึงวันที่30พฤศจิกายนนะคะใครที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีหรือว่าเนี่ยต้องการจะมาซื้อกองทุนอะไรเนี่ยก็มาเปิดบัญชีออนไลน์กันได้นะคะเปิดบัญชีออนไลน์ไม่ต้องส่งเอกสารให้ยุ่งยากเลย
ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มถอนเลยนะคะ
นะคะทีนี้เรามาเริ่มกลุ่มแรกกันค่ะพี่เปียก SSF RMF นะคะกลุ่มแรกเราไปดูที่ตราสารหนี้กันนะคะว่าเอ๊ะไอกองที่มันทำ
จ้ะ อืม
performance ได้ดีกับที่มันไม่ดีเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ
ครับ
คนที่ทำ performance ได้ดีเนี่ยของปีที่ผ่านมา1ปีย้อนหลังเนี่ยมันจะมีอยู่ 2ประเภทก็คือเป็น
อืมอืม
SSF กับ RMF นะคะ
อืม
SSF เนี่ยเราเริ่มมีมาในปี 2020 เนอะเพราะฉะนั้นผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยมันจะมีแค่1ปีย้อนหลังมันจะไม่ไปถึง 3ปีย้อนหลัง
อืม
นะคะในส่วนของ SSF เนี่ย1ปีที่ผ่านมานะคะกองที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดก็คือกองตราสารหนี้ของไทยเรานี่เองค่ะ
ครับ
KKP นะคะ Active Fixed Income นะคะ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยบวกไป 0.45% ในขณะที่ SSF ที่ทำผลตอบแทนได้แย่ที่สุดเนี่ยก็คือเป็นของ SCB GSIF นะคะกองเนี่ยเขาลงในเป็น Global Bond ค่ะก็กองตราสารหนี้ที่ติดลบเนี่ยติดลบไปถึง 18% เลยค่ะ
อืมอืมก็เยอะนะ
นะคะ เยอะเลยถ้าเกิดเทียบกับความเป็นตราสารหนี้เนาะเราก็ไปดูว่าเขาไปลงทุนในอะไรนะคะ
อืม
SCB เนี่ยเขาไปลงในกองที่เรียกว่าโด่งดังเรื่องตราสารหนี้ด้วยคือพิมโก้นะคะ
อืมอืม
เรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าใหญ่เจ้าดังแค่ไหนยังไงเนี่ยก็ทำผลตอบแทนติดลบไปนะคะ 18% นะคะของไทยเราเนี่ยของ KK Active Fixed Income เนี่ยเขาก็ลงง่ายๆเลยก็คือลงในตราสารหนี้ที่เป็น investment grade ของไทยนะคะก็จะมีเนี่ย
อืมอืม
Triple A อยู่กับ 40% เนี่ยนะคะก็ตามสูตรของเขาก็คือเป็น Triple B นะคะมีอยู่ประมาณ 20%
อืม
นะคะ อันนี้ในส่วนของ SSF ค่ะ
ครับ
RMF เนี่ยภาพไม่ต่างกันเลยนะคะกองที่ทำผลตอบแทนได้ดี1ปีย้อนหลัง3ปีย้อนหลังแล้วก็5ปีย้อนหลังเนี่ยออยคิดผลตอบแทนตัวเนี้ยเป็นแบบ annualize นะคะก็คือคิดเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะคะก็กองที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดก็คือของ KKP ค่ะ KKP Income เพื่อการเลี้ยงชีพนะคะ
อืมอืม
ในขณะที่คนที่แย่ที่สุดก็คือเป็นของ Global Bond เช่นกันนะคะเป็นของค่ายธนาชาตินะคะเป็นของ eSpring และตอนนี้ก็คือ T Global Bond RMF ค่ะ
อืมอืม
เรียกว่าใครที่ถือกองนี้นะคะถือมา5ปีค่ะพี่เปียก็ยังติดลบนะคะติดลบเฉลี่ยต่อปีแล้วเนี่ยติดลบไป 3.32%
คือ
เพราะฉะนั้น
ลงในประเทศรอดต่างประเทศไป ถูกไหม
ใช่ค่ะกลุ่มตราสารหนี้ชัดเจนเลยอยู่ในประเทศเราผลตอบแทนน้อยแต่ก็ยังยืนบวกกันได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืมอืม
นะคะ ชวนไปดูเป็นกราฟค่ะอันนี้1ปีย้อนหลังก็จะเห็นว่ากอง SSF เนี่ยในส่วนของที่เป็น Global Bond เนี่ยลงมา 18% นะคะในส่วนของหุ้นกองของตราสารหนี้ไทยเนี่ยก็ยังเป็นบวกอยู่เบาๆ RMF ก็ภาพเดียวกันเลยค่ะ นะคะอันนี้เป็นกลุ่มแรก ไปดูกลุ่มที่2ค่ะเป็นกลุ่มของกองทุนทองคำค่ะ
ครับ
ทองคำเนี่ยเอาจริงๆกองทุนทองคำแทบไม่ได้แตกต่างกันเนอะเพราะเขาก็คือไปลงในกองแม่ที่มันชื่อ GLD นะคะ
อืมอืมอืม
ความแตกต่างของ performance กองทุนทองคำในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ที่ค่าเงินค่ะ
อืม
สังเกตดูว่ากองที่ทำผลตอบแทนได้ดีเนี่ยมันจะเป็นกองที่ไม่ได้ hedge ค่าเงิน
อืม
ก็จะได้ผลตอบแทนในเรื่องของค่าเงินบาทที่มันอ่อนค่าลงมานะคะถ้าเราไปดูของ SSF ค่ะ SSF เนี่ยมีกองภาษีอยู่แค่กองเดียวก็คือ SCB Go Hedge นะคะก็เลยไม่มีตัวที่แย่ที่สุดเพราะมันมีอยู่แค่กองเดียวนะคะซึ่งSCB Go Hedge เนี่ยเขา hedge ค่าเงินเนาะก็ทำให้ผลตอบแทนเขาเนี่ยปีที่ผ่านมาติดลบไป 4%
อืม
นะคะในขณะที่กอง RMF ค่ะมีอยู่2กองที่ไม่ได้ hedge ค่าเงินก็คือกองของ BGO นะคะเป็นบัวหลวงโกเพื่อการเลี้ยงชีพเนี่ยแล้วก็ของธนาชาติกองทุนทองคำเพื่อการเลี้ยงชีพธนาชาติเนี่ยเขาถือทองคำแท่งอยู่ในพอร์ตเลยในขณะที่ BGO เนี่ยเขาลงทุนผ่าน ETF ที่ชื่อ GLD ที่สิงคโปร์นะคะทั้ง2กองนี้เขาไม่ได้ hedge ค่าเงินเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ผลตอบแทนจากส่วนของค่าเงินบาทที่มันอ่อนค่าลงมานะคะ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยกอง BGO เนี่ยบวกไป 6% ในขณะที่กองของทางฝั่งUOB เนี่ย UOB เขาก็ไปลงใน GLD ที่สิงคโปร์ก็ติดลบไป 5% นะคะก็เรียกว่าถ้าใครลงทุนกองทุนทองคำเนี่ยแทบไม่ได้แตกต่างกันนะในแง่ของperformance ของทองคำของราคาทองคำนะคะจุดที่มันแตกต่างคือเรื่องของค่าเงินกองที่ไม่ hedge ค่าเงินเนี่ยก็ทำผลตอบแทนได้ดีในช่วง1ปีที่ผ่านมา3ปีแล้วก็รวมถึง5ปีที่ผ่านมาด้วยนะคะผลตอบแทนตามนี้
ครับ
อันนี้ก็เอามาให้ดูการสังเกตดูว่ามันจะเริ่มมีความแตกต่างชัดๆก็คือปีนี้นี่เองที่เรื่องของค่าเงินมันมีความผันผวนนะคะ
กองทุนทองคำก็เราก็แนะนำว่าอยู่สัก5% 10%นะ
ค่ะแล้วที่ออยทำดาวเอาไว้ก็คือเป็นตัวที่เราแนะนำแหละแล้วก็แนะนำเป็นกอง
อืม อืม
SCB Go Hedge นะคะก็เรียกว่าค่าเงินเราเอาเป็นแบบ hedge ค่าเงินไปก็แล้วกันนะคะไม่ได้ให้ไปเล่นค่าเงิน อีก step หนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้มาดูในส่วนของหุ้นโลกกันค่ะพี่เปียกว่าเอ๊ะลงในหุ้นโลกเหมือนกันทำไมบางกองมัน
รอดรอดไหม ดูแล้วรอดไหม
คะ
รอดไหม
มันไม่รอดเลยค่ะมันไม่รอดแต่มันมีคนที่รอดเจ็บน้อยกับเจ็บหนักนะคะ
อ่าอ่าอ่า
คนที่เจ็บน้อยหน่อยเนี่ยติดลบไปอยู่แค่10ต้นๆลบ12ลบ11เนี่ย
อืมอืม
เป็นกองที่เขาเรียกว่ากอง low volatility คือไปลงทุนในหุ้นที่มันมีค่าความผันผวนเนี่ยต่ำนะคะซึ่งกองนั้นก็ได้แก่ SCB LEQ SSF นะคะซึ่ง SCB เนี่ยเขาไปลงในกองแม่กองเดียวกับ KTAM เลยนะคะเรียกว่าไม่ว่าคุณจะลงใน SCB LEQ หรือว่าลงใน KTWEQ IMF นะคะทั้งสองกองเนี่ยเขาไปลงในกองแม่กองเดียวกันกองแม่ของเขาก็คือ Low Volatility Equity Portfolio นะคะซึ่ง2กองนี้เนี่ยในช่วง1ปีที่ผ่านมาก็ติดลบอยู่ไปประมาณ 11 กับ 12% นะคะ ข้ามฟากมาฝั่งของคนที่ติดลบเยอะๆค่ะในช่วง1ปีที่ผ่านมาก็หนีไม่พ้นสาย growth นะคะเป็นกองของบลจ.วันทั้งคู่ค่ะในส่วนของ
อืมอืม
SSF นะคะบลจ.กองที่ติดลบเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นกอง One Discovery นะคะ เป็นของบลจ. วันเนาะเขาก็ลงในกองแม่เป็นของ Baillie Gifford ค่ะ Baillie Gifford กองนี้ ชื่อ Baillie Gifford Worldwide Discovery Fund
อืม
คือเขาเรียกว่ากองนี้เป็นกองสายขุดค่ะจะไปขุดหุ้นขนาดเล็กทั่วโลกที่เป็นหุ้นที่เหมือนเป็นเพชรอยู่ในตมอะค่ะแล้วก็วันหนึ่งเพชรมันจะเจิดจรัสขึ้นมาเป็นหุ้นที่แบบเหมือนสร้างมูลค่าได้นะคะเพียงแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เจอสภาวะตลาดหนักๆเข้าไปนะคะ
อืม อืม อืมอืม
ความน่าสนใจค่ะพี่เปียกกอง One Discovery เนี่ยติดลบไป 46% ทั้งที่กองเนี่ยเขาไม่ได้เฮดค่าเงินนะคะ
อืมอืม
นั่นหมายความว่าจริงๆตัวกองมันต้องติดลบกว่านี้แหละแต่เขาได้จากค่าเงินมาแล้วนะ
อืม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 
ยังติดลบไป 46% ในขณะที่กองวานอีกกองนึงนะคะเป็นกอง RMF ค่ะทำผลตอบแทนได้แย่ที่สุดในช่วง1ปีที่ผ่านมาก็คือกอง One UGE RMF-A นะคะหรือถ้าเกิดใครที่ลงใน One UGG อะค่ะอันนี้ก็คือกองแม่กองเดียวกันนะคะเขาก็ไปลงในกองแม่ที่เป็นของ Baillie Gifford เหมือนกันนะคะอันนี้จะลงในหุ้น growth นะคะทั่วโลกเลยถามว่า2กองนี้มันต่างกันยังไงไอ้ตัว Worldwide Discovery เนี่ยมันเป็นหุ้นเล็กหุ้นแบบสายขุดเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงมากกว่า ตัว Baillie Gifford Long Term Global Growth นะคะซึ่งตัวหุ้นเนี่ยมันจะหน้าหุ้นที่มีขนาดใหญ่กว่า
อืม
ซึ่งทั้งสองกองนี้ก็ผลตอบแทนนะคะ ติดรั้งท้ายของในส่วนของทั้ง SSF แล้วก็ RMF ในช่วง1ปีที่ผ่านมาค่ะ
อืม
พอไปดู3ปีย้อนหลังกันบ้างนะคะ3ปีย้อนหลังกองที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดก็จะเป็นกองของ KKP นะคะชื่อ KKP Global New Perspective เพื่อการเลี้ยงชีพกองเนี้ยก็ได้ประโยชน์จากค่าเงินที่มันอ่อนค่าเพราะเขา unhedged นะคะก็บวกไป
อืม
11% ไอ้ที่บวกมาเนี่ยเอาว่าก็บวกจากค่าเงินแหละ
อืมอืม
ในตัวกองจริงก็น่าจะแบบ flat นะคะประมาณเป็นศูนย์หรือไม่ก็บวกลบนิดหน่อยนะคะ
อืม
แล้วก็มาดูฝั่งที่ติดลบเยอะก็จะเป็นของ Asset Plus นะคะ ASP Disrupt RMF ก็ไปลงในพวกหุ้นที่มันเป็นหุ้นอย่างเงี้ย Tesla Microsoft Alibaba นะคะก็เรียกว่าเป็นหุ้น
อืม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 
growth นั่นแหละ แต่ว่า 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีก็ยังเป็นบวกนะคะ บวก 0.92%
นิดหน่อย
นะคะ
ได้นิดหน่อย
นิดหน่อย เรามองดูยาวๆกันบ้างนะคะ 5 ปีที่ผ่านมากองที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดก็จะเป็นกองทหารไทยนะคะ TMB GQG RMF ค่ะ 5 ปีที่ผ่านมาเฉลี่ยแล้วเนี่ยบวกอยู่ปีละประมาณ 4.79% นะคะ ในขณะที่กองที่ทำผลตอบแทนได้แย่ที่สุดก็คือกอง Low Volatility เรียกว่ากองเนี้ยปีเนี้ยมันดีสุดก็จริง แต่เมื่อมองย้อนหลังกลับไป 5 ปีเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นโดดเด่นเหมือนคนอื่นเขาเท่าไหร่นะคะก็บวกไป
อืมอืม
5 ปีเฉลี่ยอยู่แค่บวก 1% กว่าๆเท่านั้น
ครับ ไอ้กอง Baillie Gifford นี่แย่กว่าเอากอง
ก็เลยจะชวนพี่ว่าค่ะ
ARK อีกเหรอ
ในแง่ของหุ้นโลกหุ้นของ ARK เนี่ยมันเป็น global tech แหละ มันจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มหุ้นโลก
อ๋อไม่ได้อยู่อันนี้ไม่ได้อยู่อันนี้
ใช่
โอเคโอเคโอเค
ค่ะ มันอยู่กันคนละ เนาะ ทีนี้ก็เลยจะชวนพี่เปี๊ยกไปดูว่า เอ๊ะ Baillie Gifford เนี่ยมันไปติดลบอะไรกันเยอะๆเนี่ย ถ้าเราไปดูนะคะ ทางซ้ายมือเนี่ย Baillie Gifford Worldwide Discovery Fund เนี่ยค่ะ อันเนี้ยเขาก็จะเป็นสายขุดเนอะหุ้นเล็ก พอเป็นหุ้นเล็กเนี่ยเวลามันติดลบมันติดลบเยอะ อย่างเนี้ย Ocado เนี่ยค่ะเป็น
ไม่เคยได้ยิน
ช้อปปิ้งออนไลน์ของอังกฤษ
อืมอืม
เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดเลยซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดออนไลน์นะคะ
อืม
ก็ติดลบไป 73% อันนี้คือเป็น Discovery Fund อีกตัวหนึ่ง Baillie Gifford ที่เป็นกองแม่ของ ONE UGG เนี่ยก็ Long Term Global Growth นะคะ ก็เรียกว่าหน้าหุ้น 5 ตัวแรกเนี่ยติดลบกันไปเกือบทั้งนั้นเลยนะคะแล้วสังเกตดูว่าเขาลงหุ้นแบบกระจุกด้วยอ่ะ
อืมอืม
แค่ 5 ตัวแรกเนี่ยก็ weight น้ำหนักพอร์ตไป 1 ใน 4 แล้ว นะคะ เรียกว่าพอเขาไม่ได้กระจายหุ้นเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาเลือกแล้วราคาหุ้นมันตกเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อพอร์ตการลงทุนของเขานะคะ ไปดูไอ้กองที่สร้างผลตอบแทนได้ดีกันบ้างดีกว่า กองแม่ของ SCB กับ KTAM ที่ชื่อ Low Volatility อะค่ะเขาลงในหุ้นที่มันมีความผันผวนต่ำนะคะ ก็สังเกตดูว่าเนี่ยค่ะ ก็จะมีใครมี Microsoft มี Apple นะคะ แล้วก็ตัวที่ทำผลตอบแทนให้เขาได้ดีเนี่ยบวก 76% เนี่ย Equinor นะคะ เป็นบริษัทพลังงานของนอร์เวย์ค่ะ ก็เรียกว่า 1 ปีที่ผ่านมาก็ทำผลตอบแทนได้บวก 76% เลย นะคะ อันนี้กองแม่ของ TMB GQG ค่ะ Wellington Global Quality Growth Fund นะคะ ก็ลงในหุ้น growth เหมือนกันแต่เป็นหุ้น growth แบบ Quality นะคะ ก็จะมีพวก Microsoft Apple Amazon นะคะ United Health เป็นHealthcare Service ของอเมริกา นะคะอันนี้เอามาให้ดูหน้าพอร์ตกันว่า ไส้ในของกองที่ทำผลตอบแทนได้ดี กับไส้ในของคนที่ทำผลตอบแทนได้ไม่ดีเนี่ยมันต่างกันยังไง ถัดมาเรามาดูอีกกลุ่มนึงค่ะ กลุ่มนี้เป็น global เหมือนกันแต่ไม่ใช่ global equity เป็น global healthcare นะคะ ก็คือโฟกัสมาแค่เฉพาะกลุ่ม healthcare เลยนะคะ กองที่ทำผลตอบแทนได้ดีในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาก็คือ UOB SHC SSF นะคะ เป็นของ UOB Global Healthcare Fund ติดลบไปประมาณเกือบ 14% กองที่ทำผลตอบแทนได้แย่ที่สุดมาแล้วค่ะของพี่เปียกอง ARK นั่นเองนะคะ ก็
อ๋อตัวนี้กองอาร์ค
ติดลบไป 50% ค่ะ
โอเคหนักเลย
ตัวนี้เป็น ARK G ของพี่
เออเออ
นะคะ ก็ลงใน ARK G ถามว่าไปลงอะไรมาดูหน้า เขาเรียกว่าหน้าหุ้นของเขานะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นหุ้นแบบขนาดเล็กเนาะเหมือนกับหุ้นที่รอการเติบโตอะค่ะ ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันค่ะพี่
อืมอืมอืม
เรียกว่าติดลบไปแต่ละตัว 60-70%
อืมอืม
นะคะ ทีนี้ ถ้าเรามองเป็นกอง RMF บ้างนะคะ RMF คนที่ทำผลตอบแทนได้ดีเนี่ย ก็จะเป็นกอง Tisco Global Healthcare นะคะ 1 ปีที่ผ่านมาติดลบไป 4% ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น 3 ปีย้อนหลังเนี่ย กับ 5 ปีย้อนหลังเนี่ย จะเป็นของค่ายกรุงศรีกับค่ายกสิกร ซึ่งของกรุงศรีกับกสิกรเนี่ยเขาลงในกองแม่กองเดียวกันคือ JP Morgan Global Healthcare Fund นะคะออยใส่ดาวเอาไว้ให้รู้ว่ามันเป็นกองที่เราแนะนำแหละ เราแนะนำเป็นกองของ
อืม
JP Morgan เพราะว่า JP Morgan เนี่ยเขามีทั้งหุ้น Healthcare แบบ traditional เนอะแบบสมัยก่อนกับเป็นหุ้น Health Tech นะคะ ก็เป็นทางด้านเทคโนโลยีพวก Biotech พวก หุ้นนวัตกรรมด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่า balance พอร์ตได้ค่อนข้างดีสำหรับ JP Morgan นะคะกองที่เราแนะนำเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าเป็น global healthcare เนี่ยสู้กองนี้ดีกว่า KFH Care KF Healthcare เนอะ RMF กับอยู่ที่กองนี้ปลอดภัยกว่า
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืมอืม
ก็มาพามาดูหน้าพอร์ตกันแค่นี้ค่ะ หน้าพอร์ตของ JP Morgan นะคะ Global Healthcare เนี่ย สังเกตดูว่า 5 อันดับแรกของเขาก็ยังเขียวอยู่เกือบทั้งหมดนะคะ มีแดงมาแค่ตัวเดียวนะคะ Thermo Fisher ตัวเดียวที่ว่าเป็นตัวแดง มาดูในหุ้นอเมริกากันบ้างค่ะ อเมริกากอง ARK ที่พี่เปียกถามถึงก็
โอ้โหโดนเยอะ 60เว้ย
อยู่ในนี้ด้วยเช่นกัน <laughs> นี่แหละค่ะ
นะ
นะคะก็ถ้าเป็นกองที่ดีที่สุดนะคะ ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาของกอง SSF เนี่ย ก็คือกองที่ลงทุนล้อตามดัชนีดาวโจนส์ค่ะ SCB DJI นะคะ ก็เรียกว่าลงน้อยสุดแหละ ติดลบไป 11.90 นะคะ ในขณะที่กอง ARK ค่ะ กองเนี่ยTES Gino SSF เนี่ยนะคะ กองธนาชาติ eSpring Global Innovation เนี่ยเขาไปลงในกองแม่ชื่อนิโกะค่ะ นิโกะเนี่ยเขาให้ ARK เป็นคนบริหารให้นะคะ ก็เรียกว่าเราไปลงผ่านกับกอง ARK นั่นแหละนะคะ ติดลบไปอยู่ 60% นะคะ RMF ก็ภาพเดียวกันเลยค่ะ RMF ของกอง ARK เนี่ยก็ติดลบไปประมาณ 62% เหมือนกัน
อืม
นะคะ ในขณะที่กอง RMF 1 ปีที่ผ่านมาคนที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดก็คือของทหารไทย US 500 นะคะ เป็นกองที่ลงทุนล้อตามดัชนี S&P 500 ค่ะ แล้วถ้าเกิดเราดูไป 3 ปีย้อนหลังกับ 5 ปีย้อนหลังนะคะ ก็เป็นกองที่ลงในดัชนี S&P 500 เพราะฉะนั้นกองอเมริกาค่ะพี่เปียก คนที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดเป็นกอง passive ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็น SSF เนี่ยเป็นกองที่ลงตามดัชนีดาวโจนส์ถ้าเป็นกอง RMF ไม่ว่าจะเป็น 1 ปี 3 ปี 5 ปีย้อนหลังเนี่ยคือกองที่ไปลงตามดัชนี S&P 500 นะคะ ก็เรียกว่าใครที่ถือกองทุน RMF ที่เป็น S&P 500 อ่ะถือมา 5 ปีเนี่ยยังผลตอบแทนเป็นบวกอยู่นะคะ ถือมา 3 ปีก็ยังเป็นบวกอยู่เฉลี่ยแล้วเนี่ยบวกอยู่ประมาณ 7-8% นะคะ
ซึ่งเราก็แนะนำไอ้กองทุน SCB RMS and P 500 นะ
ใช่แล้วค่ะเกาะดัชนีกันไปก่อนค่ะตอนนี้นะคะ มันมีการกระจายหน้าหุ้นด้วยนะคะ ส่วนกองที่แยกตรงนี้เราก็ดูไปแล้วเนาะที่เป็นของ ARK นะคะ ก็พาไปดูไส้ในค่ะ อันนี้ก็เป็น เมื่อกี้ ARK ไม่ใช่ ARK อ่ะนะคะพาไปดูไส้ในของกองนิโกะที่ให้ ARK บริหารนะคะ ก็ติดลบไปค่อนข้างเยอะค่ะ อย่างตัวโรกุเนี่ยติดลบไป 83%หุ้นซูมอะค่ะที่เราใช้ซูมกันอยู่เนี่ยค่ะก็ติด
ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะ โอ้ลบ70เลย
ลบแบบโหดอยู่นะคะ ในขณะที่กอง S&P เนี่ยก็ติดลบก็จริงนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หนักเท่ากับกอง ARK นะคะ ไปดูยุโรป
ไปยุโรปบ้าง
ค่ะ ยุโรปเนี่ยกอง SSF มันมีแค่กองเดียวแหละ ก็คือ SCB ยุโรปนะคะ SSF ถ้าใครอยากจะซื้อกองยุโรปที่เป็น SSF เนี่ยก็ต้องไปที่ของ SCB ซึ่ง performance ก็ไม่ได้ดีนะคะ ติดลบไป 36%แต่ว่าเขามีกองเดียวนะคะ ทีนี้ถ้าไปดูของ RMF บ้างนะคะ RMF เนี่ยคนที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดในช่วง1ปีที่ผ่านมาก็คือทหารไทย European Growth นะคะเพื่อการเลี้ยงชีพ คนนี้ติดลบไป 8%ในขณะที่เพื่อนก็คือกรุงศรีอะค่ะกรุงศรียุโรป Equity เนี่ยติดลบไป 28% นะคะกรุงศรีเขาเน้นไปทางหุ้น growth ค่ะ แต่ของทหารไทยเนี่ยมันยังมีความผสมผสานระหว่างหุ้นดั้งเดิมกับหุ้น growth นะคะก็ติดลบไปแค่ 8%ก็ถ้ามองไป 3 ปีย้อนหลังกรุงศรีอ่ะที่เป็นหุ้น growth ก็ยังทำผลตอบแทนได้ดีนะคะติด ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดบวกไปอยู่ 6% นะคะ แล้วก็ของทหารไทย
นี้พี่ขอเพิ่มนิดนึงเวลาเราถือหุ้นพวกที่เป็น growth เยอะๆเนี่ยเวลามันขึ้นแรงๆเนี่ยพี่เราแนะนำให้เปลี่ยนตัวนะเพราะว่า ไอ้ 6%เนี่ยแต่ก่อนมันคงไม่ใช่อันเนี้ยมันน่าจะเป็นสัก 50-60% นะ
อ่าฮะใช่แล้ว
ถูกไหมช่วงที่มัน peak
ช่วงที่มัน peak เนาะมันมีขึ้นแรงๆแล้วก็ลงไปแล้วก็ลงมาแรงๆช่วงปีนี้นี่เองที่มันลงมาหนักๆ
มันสามารถสวิตช์ได้นะลงใครที่มีอยู่เนี่ยคือมันขายไม่ได้เพราะมันต้องติดภาษีแต่ว่ามันสวิตช์กองได้
ใช่แล้วค่ะก็ถ้าเกิดใครได้กำไรมาเยอะๆจากกอง
ครับ
growth เนี่ยไม่ต้องถือกันนานนะคะ เราก็สวิตช์ไป
ใช่
เนี่ยค่ะ ให้พี่เปียกดูว่า มันเคยขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดใครที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันเคยทำผลตอบแทนอันนี้ 5 ปีย้อนหลังนะคะ กองแม่ของพวกยุโรปเนี่ย มันก็คือขึ้นไปเป็นเท่าตัวเหมือนกันนะคะแล้วก็ปีเนี้ยเอาคืนหมดเลย
ใช่ ใช่
นะคะ ค่ะ ก็ใครที่ลง growth ไปนะคะ เนี่ยค่ะเป็นกองแม่ของกรุงศรีเนี่ย Allianz Global นะคะ Investor Fund เนี่ยเส้นสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้ก็ราคาลงมาค่อนข้างเยอะ ก็สวิตช์กองกันได้นะคะ จังหวะไหนที่ไม่ดีแล้วเราก็ขยับไปเข้ากองอื่นกันนะคะ
ดีกว่าดีกว่า พี่ดูนะ น่าจะดีกว่า
อืมใช่ ทีนี้เรามาดูกองหุ้นจีนกันค่ะพี่เปียก
จ้ะ
หุ้นจีนเนี่ย ถ้าเป็น SSF นะคะ คนที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดก็เป็นกอง Passive เหมือนกันนะคะ เป็น SCB ชาที่เราแนะนำไปนั่นเองนะคะ
อืมอืม
SCB ชาขีด SSF กองเนี่ยเขาลงในหุ้นล้อตามดัชนี CSI 300 นะคะ ก็ 1 ปีที่ผ่านมาติดลบไป 21%ในขณะที่ของ Tisco ค่ะ Tisco China Technology นะคะ ลงในหุ้น tech ของประเทศจีนค่ะ ติดลบไป 40%นะคะ กองนี้เขาก็ไปลงในกองแม่ที่ชื่อ Invesco China Technology ETF ค่ะ ในส่วนของ RMF นะคะ กองหุ้นจีนที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดก็คือ SCB RMMLCA นะคะ ก็เป็นกองของไทยพาณิชย์นี่แหละที่เขาใช้ Machine Learning นะคะ ในการคัดเลือกหุ้นเอง สังเกตดูว่าเขาจะไม่ได้ลงในกองแม่นะคะ เขาก็จะไปซื้อหุ้นเป็นรายตัวเองเลยนะคะ โดยใช้ Machine Learning ก็ติดลบไป 21%ค่ะ ถ้าเท่ากับดัชนี CSI 300 นะคะ ส่วนคนที่ทำผลตอบแทนได้แย่ที่สุดก็เป็นกองเทคโนโลยีของจีนเช่นกัน ก็คือของ Tisco นี่แหละ เท่ากับ Tisco เนี่ยล้างบวยทั้งในส่วนของ SSF กับ RMF เลยนะคะ ในส่วนของหุ้นจีน แล้วก็เรามาดู 3 ปีย้อนหลังกับ 5 ปีย้อนหลังบ้างนะคะ 3 ปีย้อนหลังก็จะเป็นกองของกรุงศรีนะคะ กรุงศรีเนี่ยเขาลงในไต้หวันด้วยก็จะมีไต้หวันกับจีนนะคะ ติดลบไปเฉลี่ยต่อปีลบไป 1.29%แล้วก็ถ้าเกิด 5 ปีย้อนหลังเนี่ย เนื่องจากต้องบอกว่าหุ้นจีนมันเพิ่งจะมาออกเยอะๆในช่วงหนึ่งในช่วงประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ ไอ้ที่ 5 ปีย้อนหลังเนี่ยก็จะมีไม่กี่กองนะคะ กองที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดก็จะเป็น TMB CORMF ค่ะ สรุปกองหุ้นจีนที่เราแนะนำไปแล้วก็ยังแนะนำไปเป็นกองเดิมเนี่ยแหละค่ะ SCB CHA SSF นะคะ เป็นกองที่ลงล้อตามดัชนี CSI 300 นะคะ อันนี้เอามาให้ดูกันว่ากองจีนเนี่ยไส้ในหุ้นเนี่ยก็ยังติดลบกันอยู่เยอะเลยนะคะ UBS เนี่ยเป็นกองแม่ของทหารไทย COF นะคะ เป็นกองที่แบบ high conviction เนอะคือถ้าเขาเชื่อในหุ้นตัวไหนเขาก็จะลงน้ำหนักไปค่อนข้างเยอะ 5 ตัวแรกอะลงไป 35% ของพอร์ตแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็ยังติดลบอยู่ อันนี้ก็จะเป็นกองของกรุงศรีที่เขาไปลงในไต้หวันด้วย มาสุดท้ายแล้วค่ะพี่เปี๊ยกมาส่วนใน SSF กับ RMF ที่เป็นของหุ้นไทยกันบ้างนะคะ กองหุ้นไทยเนี่ยคนที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดในส่วนของกอง SSF นะคะก็คือ M Mid Small ค่ะเป็นกอง MFC นะคะลงในหุ้น Mid to Small นะคะก็เรียกว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ยบวกไป 6.56% ในขณะที่กองที่ทำผลตอบแทนได้แย่ที่สุดในฝั่ง SSF ก็คือกองกรุงศรีค่ะกรุงศรีหุ้นปันผลเพื่อการออมนะคะอันนี้ติดลบไป 9% นะคะแล้วก็ถ้าไปเป็นกอง RMF บ้างนะคะ RMF คนที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นของ Talis นะคะ Talis Dividend Stock อันนี้บวกไป 5% ในขณะที่ของบัวหลวง Mid to Small เนี่ยอันนี้ติดลบไป 11% นะคะพี่เปียกอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันลงใน Mid to Small เหมือนกันเนี่ยแต่ทำไม MFC มันหนึ่งปีนี่มันบวก6เนาะแต่ในขณะที่บัวหลวง1ปีย้อนหลังนี่มันติดลบไป 11% นะคะก็จะชวนไปดูหน้าหุ้นเขากันหน่อยค่ะว่าหน้าหุ้นของ กองที่ทำผลตอบแทนได้ดีกับกองที่ทำผลตอบแทนได้ไม่ดีเนี่ยหน้าหุ้นมันแตกต่างกันยังไงนะคะ เราลองไปดูหน้าหุ้นของ MFC กันค่ะที่เขาลงในM Mid Small F เนี่ยอันนี้ก็เป็นหน้าหุ้นของเขาเนาะก็มีทั้ง MK Suki Singer BAM นะคะ Com7 Centel ในขณะที่ของกองที่ทำผลตอบแทนได้แย่เนี่ยก็ มันก็แตกต่างกันแหละอย่างของบัวหลวงก็จะเป็น JMT บ้านปูมีถือพันธบัตรรัฐบาล 4% ด้วยนะคะแล้วก็ STRC นะคะ
คือซื้อหุ้นคนละตัวกันแหละว่าง่ายๆนะ
ซื้อหุ้นคนละตัวกันเนาะทีนี้ออยก็มาเทียบฝั่งของหุ้นที่เป็นหุ้นไซส์ใหญ่บ้างที่เป็นหุ้น Big Cap นะคะว่าทำไม Talis เนี่ยมันทำผลตอบแทนได้บวก 5% ใน1ปีที่ผ่านมาในขณะที่เพื่อนๆอีก2กองเนี่ยติดลบไปคนหนึ่งลบ4คนหนึ่งลบ9ลบ 10% นะคะก็ หน้าหุ้นแหละพอดีว่าของ Talis เขาก็มีไปเข้าตัว FS Smart ตัว Force นะคะมันก็เลย ทำผลตอบแทนได้ดีกว่าเพื่อนนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ Fund Manager แล้วแหละในส่วนของกองหุ้นไทย
รู้สึกเขาต้องเลือกหุ้นเอาเองนะสำหรับกอง Mid Small นะ
ใช่แล้วค่ะทีนี้เราก็มาสรุปค่ะว่าใครที่กำลังซื้อกองทุนภาษีนะคะก็อย่าลืมว่าแต่ละบลจ.เขามีโปรโมชั่นนะคะตอนนี้เราก็สรุปมาให้ทั้งหมด10บลจ.ที่มีโปรโมชั่นนะคะส่วนใหญ่เนี่ยคือซื้อให้ถึง 50,000 เนอะแล้วมันก็จะได้เป็นพวก Money Market Fund กลับไป100 บาทนะคะก็อย่าลืม สมมติใครที่ซื้อไปถึง 40,000 กว่าบาทแล้วอีกนิดนึงก็ซื้อให้มันเต็ม 50,000 ไปก็จะได้ของแถมมาด้วย100 บาทเป็นกอง Money Market นะคะ
ครับ ก็ติดต่อที่บริษัทเราได้นะ Marketing ทุกท่านเลย
ใช่แล้วค่ะ
ครับเราสามารถเปิดบัญชีหุ้นกับกองทุนพร้อมๆกันอยู่แล้วปกติ
ใช่แล้วค่ะแล้วยิ่งช่วงใกล้ๆปลายปีแล้วตลาดหุ้นก็ discount ลงมาให้เราซื้อกันนะคะแต่จะเข้ากันตอนไหนดีเดี๋ยวอาจจะนัดพี่เปี๊ยกมาคุยครั้งหน้าว่าเอ๊ะมีตัวไหนที่เราควรจะต้องเข้ากันแล้วบ้าง
ครับอาทิตย์หน้าเราจะมาคุยสภาพตลาดโดยรวมทั่วๆไป ทุกทุกทั่วโลกเลยให้ฟังว่า
ค่ะ
จังหวะไหนสะสมได้แล้ว จังหวะไหนรอก่อนเดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้าครับออยครับ
โอเคค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ